เสียงเพลง intro ที่มีจังหวะสนุกสนาน สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Motor Master ช่องที่นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับยานยนต์ที่คุณรัก วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Toyota Sienta 2025 รถ MPV ขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ภาพของ Toyota Sienta 2025 ขณะขับขี่ในเมือง Toyota Sienta 2025 เปิดตัวครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2022 โดยพัฒนาบนแพลตฟอร์ม TNGA-GAB ร่วมกับ Yaris มีให้เลือกทั้งรุ่น 5 ที่นั่งและ 7 ที่นั่งราคาเริ่มต้นที่ 1,950,000 เยน หรือประมาณ 431,000 บาท ภาพของ Toyota Sienta 2025 จากมุมต่างๆ การออกแบบภายนอกของ Sienta ใหม่เน้นความกระชับและทันสมัยด้วยการผสมผสานระหว่างรูปทรงวงกลมและสี่เหลี่ยม ชิกากุมารุ ที่เรียบง่ายมุมโค้งมนสร้างสัดส่วนอย่างสมดุล บนตัวถัง two-tone แดงเมทัลลิกหลังคาสีเทาเข้มไฟหน้า LED bi-beam พร้อมฟังก์ชันปรับระดับอัตโนมัติ ไฟเลี้ยว LED และไฟหรี่ LED ตะแกรงหน้ารูปตัวยู ภาพของ Toyota Sienta 2025 ขณะประตูสไลด์เปิด จุดเด่นอีกอย่างคือประตูสไลด์อัตโนมัติทั้งสองข้าง ที่เพิ่มความสะดวกสบายในการเข้าออก โดยเฉพาะในพื้นที่จำกัด ภาพภายในห้องโดยสารของ Toyota Sienta 2025 ภายในห้องโดยสารของ Sienta ใหม่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับผู้โดยสารได้ 5-7 คนขึ้นอยู่กับรุ่นเบาะนั่งถูกออกแบบให้สบายและมีพื้นที่กว้างขวาง หน้าปัดออปติตรอนพร้อมจอแสดงผลข้อมูลสี TFT ขนาด 7.0 นิ้วหน้าจอส่วนกลางแบบลอยขนาด 10.5 นิ้ว และหน้าจอด้านหลังขนาด 12.1 นิ้ว ภาพของ Toyota Sienta 2025 ขณะขับขี่บนถนน ในด้านสมรรถนะ Toyota Sienta 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด 1.5 ลิตร รหัส M15 AFKS Hybrid System II ให้กำลัง 91 แรงม้าที่ 5,500 รอบต่อนาทีแรงบิด 120 นิวตันเมตรที่ 3,800 ถึง 4,800 รอบต่อนาทีมอเตอร์ไฟฟ้า 80 แรงม้าแรงบิด 141 นิวตันเมตร ให้กำลังรวม 116 แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ECVT มีทั้งระบบขับเคลื่อน 2WD และ E4 ภาพของ Toyota Sienta 2025 ขณะขับขี่บนถนนชนบท สำหรับอัตราประหยัดน้ำมันรุ่น 2WD มีอัตราประหยัดน้ำมันเฉลี่ย 28.2 กิโลเมตร ลิตร WLTC ส่วนรุ่น E4 มีอัตราประหยัดน้ำมันเฉลี่ย 25.3 กิโลเมตร ลิตร WLTC ภาพของ Toyota Sienta 2025 ขณะทำงานของระบบความปลอดภัย ในด้านความปลอดภัย Toyota Sienta 2025 มาพร้อมกับระบบ Toyota Safety Sense ที่ประกอบด้วยระบบความปลอดภัยก่อนการชน Pre-Collision System ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยหน่วงอัตโนมัติ Lane Departure Alert ระบบควบคุมและปรับความเร็วอัตโนมัติ Dynamic Radar Cruise Control ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ Automatic High Beam และระบบช่วยขับขี่เชิงรุก Proactive Driving Assist ภาพของ Toyota Sienta 2025 ขณะจอดในที่จอดรถ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยในการขับขี่อัตโนมัติ Toyota Teammate พร้อม Advanced Park ช่วยจอดรถอัตโนมัติได้แบบขนานกล้อง 360 องศา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control All Speed with Stop and Go ระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง RCTA ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง BSM ระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งผิดวิธี Pedal Misoperation Control และระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัว Front Departure Alert ภาพของ Toyota Sienta 2025 ขณะขับขี่ในเมือง สำหรับตลาดประเทศไทย Toyota Sienta 2025 มีจำหน่ายด้วยกัน 2 รุ่น คือรุ่น 1.5V และรุ่น 1.5G โดยรุ่น 1.5V มีราคามาตรฐาน 836,700 บาท และรุ่น 1.5G มีราคามาตรฐาน 775,000 บาท ภาพของ Toyota Sienta 2025 ขณะขับขี่บนถนนในประเทศไทย ในด้านอุปกรณ์และฟีเจอร์รุ่น 1.5V มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด 10.5 นิ้วระบบนำทางในตัวและระบบกล้องมองภาพรอบคันส่วนรุ่น 1.5G มาพร้อมกับปุ่ม Push Start และกุญแจแบบ Smart Entry ภาพของ Toyota Sienta 2025 ขณะขับขี่บนถนนชนบท สำหรับสีสัน Toyota Sienta 2025 มีให้เลือกถึง 4 สีได้แก่สีส้มเมทัลลิก Orange Metallic สีเงินเมทัลลิก Silver Metallic สีขาว Super White และสีดำไมก้า Attitude Black Mica ภาพของ Toyota Sienta 2025 ขณะขับขี่บนถนนในเมือง สรุปแล้ว Toyota Sienta 2025 เป็นรถ MPV